วิธีการลงเกมนะครับ กดที่ไปตัวนี้แอปตัวนี้ กดเข้าไป ไปที่ดาวน์โหลดที่เราโหลดเอาไว้นะครับ แฟ้มที่เราโหลดไว้ เห็นมันจะมีอยู่3แฟ้มครับ แฟ้มเกม แฟ้ม Save Data แฟ้ม Texture ครับ แฟ้มเกมไม่ต้องทำอะไรปล่อยไว้โล่งๆเลยครับ ไม่ต้องยุ่ง ไปที่ Save Data ครับ กดคัดลอก เลือกโฟลเดอร์ปลายทางครับ ไปที่เก็บข้อมูล เลือกที่ PSP ตัวนี้ กดเข้าไป กด paste ได้เลย กดแทนที่ แทนที่ นะครับ กลับไปที่เดิม Texture คัดลอก ไปที่เก็บข้อมูล เลือก PSP ครับ เหมือนเดิม กด paste เลย แล้วก็รอให้มัน Copy ไฟล์จนเต็มนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ออกจากแอปได้เลย แล้วก็แอป ppsspp อย่างนี้ พอเข้าแอปมาแล้วก็ไปที่เกมอื่นๆครับ กดเรียกดู ไปที่ดาวน์โหลด เลือกแฟ้มเกมของเรานะครับ กดใช้โฟลเดอร์นี้ กดอนุญาต เข้าไปนะครับ เราเห็นรูปเกมขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ ต้องเข้าไปตั้งค่าเกม ระบบ ภาษาเปลี่ยนเป็นภาษาสเปนนะครับ ตอนนี้ กลับออกมา เข้าเกม โอเคครับ ก็จะเล่นได้แล้ว นี่จะมีไทยลีก เอาอยู่